วันนี้ให้โอกาสเลย พูดความในใจบอกความในใจหน่อยว่าเราอยากร้องท่อนไหนแล้วก็ร้องโชว์เลยวันนี้
คือจริงๆผมอยากร้องนี่ท่อนอูอู part แรก
ใช่
อยากร้องรอบแรกด้วย แต่ไม่เป็นไรเราก็ได้ร้องเหมือนกันแต่ว่าเราได้ร้องครึ่งหลัง แต่ รู้ไหมถ้าคนมันรักจะให้รักรักไม่ง่าย เอ้ย
คือตั้งแต่ฟังเพลงตอนแรกอะผมอยากร้องท่อนพี่ตา ผมรู้สึกว่า มัน ฟังตอนแรกแล้วมันแบบมันเพลินดีอะมันอิน
เข้าใจ แม้จะรักเธอเท่าไร บังเอิญว่ายังไม่ใช่ ก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนรักเธอ วันนี้เธอมีใคร ฉันไม่เป็นไรเลย baby
ก็จริงๆโอ๋ก็
อยากแรป
ไม่ no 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 ไม่คือโอ๋อยากจริงๆก็อยากร้องท่อนพี่ต้าเหมือนกันท่อนแรก
ขายดีเฉยเลย
ทำไม
ไม่เพราะว่าตอนแรกแบบผมพี่ต้าพี่หมุยอะไรอย่างงี้ก็จะมีการไฟกันอยู่อะไรอย่างงี้
เหมือน survival เหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าออดิชั่นเพื่อให้ได้ท่อนนี้มา
เข้าใจ แม้จะรักเธอเท่าไร บังเอิญว่ายังไม่ใช่ ก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนรักเธอ วันที่เธอมีใคร ฉันไม่เป็นไรเลย baby
ตรงเลยนะครับพี่
ครับ
ผมเลือกท่อนพี่ตั้ม
โอเค
จริงเหรอ
เยี่ยมเลย
เฮ้ยทำไมมันขายดีขนาดเนี้ย
ผมรู้สึกว่ามันเป็นท่อนที่มันแบบสื่ออารมณ์ได้ดี มันค่อนข้างแบบ emotional นิดนึงเหมือนมันแบบรู้สึกว่าเราแบบว่าเขาเรียกว่าไง มันรู้สึก อึดอัด พอเราฟังอันนี้เรารู้สึกเหมือนแบบเออมันตรงกับแบบ ความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ย
เออมันแบบมัน touch อย่างนี้เลย
ใช่
เข้าใจ
ยังไง
แม้จะรักเธอเท่าไร บังเอิญว่ายังไม่ใช่ ก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนรักเธอ วันนี้เธอมีใคร ฉันไม่เป็นไรเลย baby
โอ้โหยคือก็ไม่อยากโกหกตัวเองว่าอยากได้ท่อนพี่ตาม
อีกแล้วเหรอ
อันเดี๋ยวเพื่อมันจะได้ไม่ซ้ำมันจะได้ไม่น่าเบื่อเอาท่อนฮุกละกัน เพราะว่าท่อนฮุกก็เป็นท่อนที่บอกความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของเพลงนี้ได้แบบค่อนข้างที่จะครบถ้วนในสุดงั้นน่าจะเป็นท่อนฮุก
ครับ
แค่เพื่อนที่แอบรักเธอคงจะไม่เป็นไรใช่ไหมเธอฉันเอาคำว่ารักเก็บไว้ไม่ให้ใครเจอแค่เป็นคนเดิมที่ยืนข้างเธอ
เอาจริงก็อยากร้องท่อนตัวเองนั่นแหละ
อ่ะ
ใช่ไหม เข้าใจ แม้จะรักเธอเท่าไร
เท่าไร
บังเอิญว่ายังไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนรักเธอ วันนี้เธอมีใคร ฉันไม่เป็นไรเลย baby โอ้
โอ้